แบบนี้แหละ
เออเป็นไงครับไปเบิ่งดู
ไปบึงกัน บึงกาฬหนุ่มหลอนยาบ้าครับหูแว่วเด้ว่าเพื่อนบ้านอัน
หูแว่ว สิมาฆ่า
นินทาเพื่อนเด้
โอ้
เว้าคืนพวกกูบ่อย่างเพื่อนว่าสินะ
เออเขาเป็นอย่างนี้ในหูวิเศษได้ช่วงนี้
โอ้ลากเอาด้ามเสียมจะมาทำลายล่ะครับวันนี้
เออ
จักไปจินตนาการอย่างของเพิ่นลงจากเพิ่นหลอนเด้
เออหลอนเด้
เออ หนุ่มวัยสี่สิบห้าปีครับเสพยาบ้าจนเกิดอาการหูแว่วเด้นี่นี่นุ่งแต่กางเกงในตัวเดียวพร้อมเดียวธรรมดา
บ่
ขณะเข้าห้องน้ำถ่ายหนักอยู่นี่แหละได้ยินเสียงเพื่อนบ้านนะครับที่มีรั้วติดกันนินทา
อืม
ให้ร้ายเพิ่นว่าจึงแล่นออกจากห้องน้ำทั้งที่ใส่แต่กางเกงในตัวเดียวนี่แหละ
เออ อืม
ลากเอาด้ามเสียมครับบุกเข้ามาสีทำร้ายแต่ถือคู่กรณีถ่ายคลิปขู่จะแจ้งตำรวจ ต้องอันชะงักแล้วก็แล่นกลับบ้านซะก่อนเพิ่นว่าอืม โดยเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่
อืม
ยี่สิบแปด มีนาคมผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดบึงกาฬว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก นี่ละเพิ่นได้ลงคลิปนะครับ ของเพื่อนบ้านข่มขู่สิบุกทำร้ายตนเองในครอบครัว
อืม
ซึ่งชายในคลิปคือนายยิ่งยงสุขทนอายุ สี่สิบห้า ปีบ้านเลขที่ หนึ่งสองหนึ่ง หมู่ที่สิบ ตำบล บ้านเซกาใต้ตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬเท่านี้ละอืม
โอ้อยู่เซกาเนาะอยู่เซกา
เพื่อนบ้านที่ อันเกาะรอ อันเห็นแต่ใส่แต่กางเกงในตัวเดียวได้แล่นมาหัน
เออมาห้องใส่เขา
มีผ้าขาวม้าพาดอยู่บนบ่าด้านขวา ใช้มือขวานะครับกำด้ามเสียมนะครับที่ถอดตัวเสียมออกแล้วเด้
อืม
ส่วนมือด้านซ้ายนี่ชี้หน้าด่าผู้เสียหาย
อืม
ระหว่างโต้เถียงด่ากันในจังหวะก็ใช้มือสองข้างนะครับกำด้ามเสียม เข้ามาใช้สบุกทำร้ายเพื่อนบ้านที่เป็นผู้หญิงเลย
อืม
เพื่อนก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือนะครับถ่ายคลิปภาพไว้ได้ เพื่อจะไว้ขู่ไว้ป้องกัน
เออ
อืม ผู้จะแจ้งตำรวจมาจับกุมแล้วผู้ก่อเหตุก็เลยถอยนะครับแล่นเข้าไปในบ้าน
อืม
โต๊ะของพร้อมตะโกนด่าทอสาปแช่งต่างๆนานาข้างกำแพงมาเป็นระยะระยะนี่แหละเออนี่คนละฝากกันนี่
อืม
ดังนั้นผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปตรวจสอบนะครับทราบชื่อคือนางสาววิเวียนจันโคตรอายุสามสิบห้าปี
อืม
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองสองหมู่สิบบ้านเซกาใต้ตำบลเซกาอำเภอเซกาเฮานี่ละ ซึ่งมีรั้วบ้านติดกับผู้ก่อเหตุที่หลอนยาบ้านี่โดยเล่าเหตุการณ์วันเกิดเหตุเมื่อวานให้ผู้สื่อข่าวฟังเหมือนว่า
อืม
ขณะพวกตนนี่ละพูดคุยกับญาติพี่น้องตามปกตินี่ละคุยกันนี่ละก็ได้ยินเสียงนายยิ่งยงสุขทนเนี่ยอายุสี่สิบห้าปีเพื่อนบ้านนี่ บ้านติดกันมายืนโวยวายด่าทออยู่หน้าบ้านนี่แหละ
อืม
ก็เลยย่างออกมาเบิดบึงนะครับแล้วก็เกิดสงครามนะครับเถียงกันระบาดนี้ จังสั้นจังซี่เลยนะครับโดยใช้เพราะคู่กรณีที่มีคำด่าหยาบคาย แล้วก็เลยเถิดไปฮอดบรรพบุรุษพระเจ้าโคตรพ่อโคตรแม่ยังมาเบิดปู่ย่าตายาย
อืม
ตายไปแล้วก็ยังสะดุ้งอยู่
อืม
ถ้าดึงมาด่าจนเบิดนะ
อืม
บางครั้งถึงกับกำด้ามเสียมนะครับวิ่งจะเข้ามาทำร้ายตนในคลิปที่โพสต์ไปนั่นแหละ
อืม
จึงได้เอากล้องมือถือนะครับขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานพร้อมขู่กลับไปนะครับว่าเอาคลิปไปแจ้งตำรวจเด้อจะว่าคันเจ้ามาเสียมจังสี่กับคู่กรณีเพิ่นก็เลยยานเพิ่นก็เลยเข้าไปในบ้านพัก
อืม
แล้วตามคลิปเราก็รู้เราก็เห็นนี่ว่าเขาจะมา ทำร้ายเรา นะถ้าเราอยู่ตรงนั้นน่ะตอนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
เราอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้
ใช่ค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่สามารถทำอะไรได้
ใช่เพราะว่าพี่เขายืนยันว่า
ค่ะเพราะว่า ตามกฎหมายไม่ได้
ผู้ก่อเหตุยังไม่ได้เข้ามาหน้าบ้านเรา
ยังไม่เข้ามาในตัวบ้าน
ใช่ ก็คือยังไม่ได้เกิดเหตุ
นี้สิ่งที่เขาถือมาในคลิปน่ะคืออะไรคะ
เอ่อมันเป็นด้ามด้ามจอบ
เป็นเสียม
ด้ามเสียมค่ะ
เสียมแล้วก็มีตัวเสียมที่เป็นเหล็กด้วย
ที่ที่เขาหักไว้แล้วเขาจะเขาจะซุกไว้ใต้พุ่มไม้หน้าบ้านอันนี้คือเขาจะพร้อมดักทำร้ายร่างกายคนอื่นตลอดเวลา
เห็นว่าเคยมีวิ่งไล่ทำร้ายคนแก่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้ใช่แน่นอนแต่ว่าแต่ว่าคุณยายเขาไม่ได้ไปแจ้งความ
แล้วก็มีบ้านคุณยาย
เอ่อจะเป็นน้าอีกคนที่ทะเลาะกับเขาอยู่เท่าที่จับใจความได้คือเขาขู่จะทำร้ายร่างกายเราทุกคนในครอบครัว
จะฆ่า
จะจะฆ่าคนในบ้านให้ได้ถ้าเกิดว่าคลิปแพร่ออกไปแล้วถ้าเขาเจอ
จะฆ่าทุกคน
ด้านพันตำรวจเอกธำรงชัยนะครับไลทองดีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเซกาหลังรับแจ้งเหตุก็ได้ประสานกับทางพันตำรวจโทสุรัตน์พินิจในตรีนะครับรองผู้กำกับการป้องกันบรรเทานะครับพร้อมชุดสายตรวจนะครับเดินทางไปยังบ้านที่รับแจ้งนี่ละนี่เออขณะนั้นนายยิ่งยงสุดทนนะครับก่อเหตุไว้ก็ได้ขี่จักรยานยนต์หนีออกจากบ้านต้องซุ่มเฝ้ารอประมาณชั่วโมงหนึ่งไปเลยเพื่อนก็จะกลับคืนมาบ้านเพื่อนนี่
อืม
ก็เลยควบคุมตัวไว้ได้ตรวจปัสสาวะกับปรากฏว่าเป็นสีม่วง
อืม
จึงได้แจ้งข้อหายาเสพติดประเภทหนึ่งนะครับแล้วก็ขับขี่รถยนต์โดยไม่ได้รับอนุญาตก็คือเสพขับนะ
อืม
อนุญาตไปขับขี่ก็บ่มีนะครับขณะเสพยาเพิ่นว่ายาบ้าหนึ่งเม็ดอันได้ในตัวเพิ่นอีก
บ่โอ
อืมเพิ่มเติม้ไปอีก
อืมอืมอืมเราก็พกไปนำ
เออ เออเราบ่บ่ให้ขาดเดี๋ยวมันมันสิเหย
เพื่อเราสิมี บ่
อืม
มันเหือยบ่ได้ต้องเติมเรื่อยๆ
แมนต้องเติมเรื่อยๆเพราะ
อืม ทำไมทำไมหลอน
ทำให้หลอด
<laughs> โอ้ย
จะเขาคุยกันอยู่บ้านพี่ก็ว่าเขาว่าให้เพื่อน
เออเขาคุยกันก็บ่ได้เออแล่นพรวดออกมาเลยซาวได้เสียมมาสิมาทำลายร่างกายเขา
เข้าห้องน้ำอยู่ดีๆก็เลยออกมาโวยวาย เออ โอ้เนาะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วี วัน Herb สอบถามโทร ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วงเชื่อถือได้